สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงิน 3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของหมั้นผู้สาว ฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว ฮู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจสะท้าน อ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาฮักเฮา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อ้ายกลืนน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมา ห่อมาเป็นของขวัญ
เป็นไหมนะ